ครับก็กราบสวัสดีเลยนะครับผมก็จะมาเปิดตั๋วครบรอบเจ็ดปีนะครับผมครับเรามีสิบใบครับพอเปิดแล้วรอบหนึ่งครับผมเอ้ยสองรอบครับผมเราเอาเนี้ยอันนี้เราแทบไม่ต้องการแล้วตัวนี้ก็มีแล้วโคนี่เด็กนักเรียนเห็ดก็มีแล้วตัวตลกก็มีแล้วไอเคก็มีแล้วดาวินชีก็มีแล้วมูนก็มีแล้วไม่ต้องการครับเราในนี้ต้องการแค่ตัวเดียวครับตัวบินครับผมไปครับจะได้หรือเปล่าครับตัวบินเปิดแล้วตัวครบรอบเจ็ดปีครับผมจะได้อะไรเอ่ยไปครับลุ้นลุ้นลุ้นไอ้นั้นเปิดยี่สิบใบได้ตัวเดียวโอ้โหได้หมูป่านักผจญภัยโอ้โหเจมส์รถศึกแชมเปญอีกนักตำโมจิอีกโอ้โหโอ้โหมูลอัศวินชั้นสูงครับผมก็ผลก็คือได้ตัวย่อยมาหกตัวแล้วครับผมก็เอาไปสกัดเป็นหินนะครับผมเพื่อเล่นในห้องทดลองนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ